ฉันเองได้พบเจอ ได้รักเธอ เพ้อถึงเธอว่าอยู่ที่ไหนฉันยังคงฝังใจ แต่เข้าใจ ก็รู้ว่ามันต้องเปลี่ยนไปก็วันนั้นที่เธอบอกกับฉันว่าเธอต้องตามความฝันที่เธอเคยวาดไว้ฉันเองก็มีเหมือนกันต้องวิ่งตามเหมือนกันไม่รู้ว่าต้องห่างกันไปอีกนานแค่ไหนและสุดท้ายฉันจะเชื่อเธอได้ไหม ถ้าฉันรอเธอเธอจะรอฉันอยู่ใช่ไหมที่ปลายทางสุดเส้นขอบฟ้าตรงที่หัวใจรอที่จะสัมผัสเข้าไปในร่างกายเปลี่ยนใจที่มีเป็นจุดหมายเพื่อพบกับรักแท้ ฉันยังคงเฝ้ารอ ยังวอนขอ จากฟ้าบันดาลไม่ว่าอยู่ที่ไหนให้เธอไม่รักใคร ฉันเชื่อใจ จากนี้ฉันจะไม่เปลี่ยนใจก็วันนั้นที่เธอบอกกับฉันว่าเธอต้องตามความฝันที่เธอเคยวาดไว้ฉันเองก็มีเหมือนกันต้องวิ่งตามเหมือนกันไม่รู้ว่าต้องห่างกันไปอีกนานแค่ไหนและสุดท้ายฉันจะเชื่อเธอได้ไหม ถ้าฉันรอเธอเธอจะรอฉันอยู่ใช่ไหมที่ปลายทางสุดเส้นขอบฟ้าตรงที่หัวใจรอที่จะสัมผัสเข้าไปในร่างกายเปลี่ยนใจที่มีเป็นจุดหมายถ้าฉันรอเธอเธอจะรอฉันอยู่ใช่ไหมที่ปลายทางสุดเส้นขอบฟ้าตรงที่หัวใจรอที่จะสัมผัสเข้าไปในร่างกายเปลี่ยนใจที่มีเป็นจุดหมายเพื่อพบกับรักแท้
กับเรื่องราวของความรักและก็ความฝันที่แตกต่างกันนะครับ เธอ จะรอฉันอยู่ตรงนั้นไหม งานใหม่และสุดจากผู้ชายคนนี้นะครับนี่คือซันนี่ เสกรักนะครับเจ้าของเพลงนี้กับเพลงที่มีชื่อว่า สุดปลายฟ้านั่นเองครับวันนี้ต่อรคุณได้รับเกียรตินะครับพูดคุยและก็สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์ ถึงเจ้าของเพลงนี้ที่ไปที่มา และก็ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้มีความสามารถมากๆจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปสวัสดีทักทายผู้ชายคนนี้กันหน่อยสวัสดีคุณซันนี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทักทายชาวขอนแก่นด้วยครับ
นะครับก็ต้องวันนี้เรียกว่าเป็นเกียรติมากเลยสำหรับชาว KiisFM นะครับแล้วก็แฟนๆชาวขอนแก่นทุกๆคนเลยนะครับรวมถึงดีเจต่อด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างซิงเกิลนี้ออกมาได้กี่วันแล้วฮะ
วันนี้ปล่อยไปได้ราวๆสองสัปดาห์ครับ
สองสัปดาห์ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ผลตอบรับจากแฟนๆที่ติดตามผลงานอยู่แล้วค่อนข้างดีเลยนะครับในในส่วนของการคอมเมนต์นะครับว่าเป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเพลงเองหรือการทำมิวสิกวิดีโอด้วยตัวเองก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับแต่อาจจะไม่นับรวมถึงว่าเยอะไม่เยอะนะเอาแค่ว่าความรู้สึกยังไงว่ากันไป
อืม อืมสุดยอดท่านในเรื่องของการแต่งเพลงท่านในเรื่องของการทำ เอ็ม วี ผู้ชายคนนี้มีความสามารถหลากหลายจริงๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เคยได้รับรางวัลนะครับชนะเลิศอันดับเจ็ดใช่ไหมจากรายการ True Academy Fantasia ซีซั่นเก้านะครับหลายคนน่าจะจดจำกันได้ดีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีซิงเกิลออกมานะครับโอ้โหเป็นไงบ้างกับเรื่องของการแต่งเพลงนะครับวิธีการแต่งเพลงของคุณซันนี่เนี่ยคุณซันนี่จะได้รับแรงบันดาลใจหรือว่ามีมุมมองในการแต่งเพลงยังไงบ้าง
นะครับ ใช่ครับ อ๋อครับก็สำหรับเพลงสุดปลายฟ้านี้ได้รับแรงบันดาลใจจากซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับที่ตั้งแต่เมื่อสองสามปีก่อนนะครับ
ครับ
วัยรุ่นทุกคนคงเข้าใจแหละว่าเป็นซีรีส์เรื่องอะไรนะครับซึ่งใน
อ่าฮะ
ซีรีส์เรื่องที่จะเห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยได้แสดงศักยภาพของวัยรุ่นในช่วงนั้นว่าอ๋อ วัยรุ่นช่วงนั้นเนี่ยเป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะครับเวลามีความรักก็ค่อนข้างรวดเร็วทันใจนะครับแต่เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งเป็นแค่เพียงอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่
อ่า ครับ
บอกว่าถ้าสมมติเราไม่ต้องรวดเร็วขนาดนั้นนะถ้าเราต่างมีความรักและมีความฝันเราแยกย้ายกันแล้วเราสามารถยังรอกันจุดปลายทางได้ไหมซึ่งถ้ารอกันได้สิ่งนั้นแหละครับที่จะเรียกว่าจุดปลายฟ้าของแต่ละคู่ไป
อืมซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่เพลงแรกที่แต่งคือมีก่อนหน้านี้อีกนะมีเพลงอะไรบ้างเอ่ยฮะ
ครับ ใช่ครับ ผมนี่จะค่อนข้างเชื่อเชื่อเชื่อวิธีการทำงานอย่างหนึ่งก็คือการทำงานจากการแต่งเพลงเองนะครับเพราะว่า
ครับ
คือไม่ได้หมายความว่าการแต่งเพลงให้ศิลปินแล้วร้องเนี่ยมันไม่ดีแต่ว่าการ
อืม
ผมเชื่อวิธีนี้มากที่สุดแค่นั้นเองนะครับ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้แต่งเพลงเธอทำให้ฉันอ่อนแอ
อ่า
ให้ทั้งโลกอิจฉาและครึ่งหนึ่งของหัวใจด้วยนะครับ
อืม โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าแต่งมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผมอ่า
ครับ ใช่ครับ
แล้วในส่วนของการทำ เอ็ม วี เนี่ยคือเราเราสนใจในในส่วนของการถ่ายทำการคิดพล็อตนะครับหรือว่าเราอยากจะให้มันออกมาให้ได้โดนใจกับเพลงมากที่สุด
ใช่ ก็
อืม
ในส่วนผมมาศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพในสาขาดิจิทัลมีเดียหรือว่าสาขาภาพยนตร์นั่นเองนะครับ
ครับ โอ้
พอเราศึกษาที่นั่นปุ๊บเราก็เลยแบบเอ้ยใช้ความรู้ตรงนั้นหน่อยไหมในการที่
ฮะ อืม
มาอาจจะใช้กับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่ง
อืม
ก็เป็นสิ่งที่วัยรุ่นทุกคนควรทำเรียนอะไรมาแล้วเอามาใช้ให้ได้เพื่อเอาการที่เรียนนั้นมาใช้กับงาน
ครับ
เอ็ม วี ผมไปเลยเมื่อเราเรียนหนังมาเราก็มาเขียนบทอะไรดูว่าลองกำกับลองอะไรดูในใน
อืม อืม
เอ็ม วี ตัวนี้แต่ว่าจะได้รับความช่วยเหลืออย่างมากเลยทีเดียวจาก
ครับ
production รุ่นน้องที่ใช้ชื่อว่า White Two Production นั่นเองครับ
อืมนะครับก่อนจะพูดคุยกันถึงเรื่องของ เอ็ม วี แบบเจาะลึกนะครับมาเจาะลึกเรื่องราวของเพลงสุดปลายฟ้ากันดีกว่านะครับผมว่าอยากจะสื่อถึงอะไรเป็นพิเศษครับ
ก็ในสุดปลายฟ้านะครับตั้งใจจะสื่อว่านะครับสุดปลายฟ้าของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน
อืม อ่า
และทุกคนมีทุกๆคู่ในคู่รักบนโลกเนี่ยมีสุดปลายฟ้าของแต่ละคู่ก็ต่างกันออกไป
ครับ
บางคนบางคู่เนี่ยอาจจะมีอ๋อต้องมีกำหนดไว้ว่าตอนแต่งงานคืออย่างนั้นอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าบางคู่ก็ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า ครับ อืม
แต่แล้วสุดท้ายทั้งหมดเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อตัวเราเองนั้นได้สัมผัส ช่วงเวลานั้นจริงๆซึ่ง
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นในชีวิตบางครั้งเราปล่อยผ่านบางครั้งเราโฮไว้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อฟังเพลงนี้แล้วเอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนคุณได้ข้อคิดอะไรจากการที่ฟังแล้วแล้วจะรอกันไปจนถึงจุดปลายฟ้าไหมนั่นก็ต้องแล้วแต่ตัวคู่รักแต่ละคู่ไปด้วยครับ
อืม อืม อืมบางทีบางครั้งคนเราเป็นคู่กันก็จริงแต่มีความฝันไปคนละแบบ อืมมีแนวคิดไปคนละอย่างประมาณนี้นะครับผม
ครับ ใช่ผมว่าเชื่อว่าทุกคนมีแหละนะแต่ว่ามีความรักแต่ว่าเอ๊ะแต่เราต้องไปทำงานอีกอย่างนึงที่มันอาจจะไม่ได้เจอกับเราบ่อยนักแต่เราก็ต้องอดทนเพราะถ้าอดทนไปได้นั่นคือความหมายของรักแท้ถูกไหมครับ
อืม ครับ ครับผมทีนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของ เอ็ม วี นะครับที่เห็นบอกว่าได้มีการคิดโครงเรื่องเองนะครับแล้วใน เอ็มวีนี่เราถ่ายทอดอะไรออกมายังไงบ้างฮะ
ครับ ครับก็ในส่วนของ เอ็ม วี ผมมองว่า เอ็ม วี ผมมองว่าเพลงเพลงสุดปลายฟ้าเนี่ย
อืม
เราเป็นชาวร็อกรุ่นใหม่ที่เรารู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับความรักในทุกๆประเภทไม่ว่าจะเป็นความรักแบบหญิงชาย
ครับ อืม อืม
หรือชายชายก็ตาม
ครับ
จึงทำให้ผมมองว่าใน เอ็ม วี นี้เราใส่สามคู่เข้าไปเลย
โอ้
สามคู่เนี่ยอยู่ในก๊วนเดียวกันเขาไปเที่ยวด้วยกันเขาอะไรกันแล้วพอสุดท้ายแล้วเขาได้มาเจอเรา
ครับ อืม
ในเขาเรียกว่าในคอนเสิร์ตทุกคู่ก็จะได้เจอสุดปลายฟ้าของตัวเองแล้วก็เหมือนกับได้เฮในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเราเป็นจุดศูนย์รวมของความรักในต่างๆรูปแบบออกไปมาที่นี่
อืม อืม
นะครับ
ครับผมแล้วก็เห็นบอกว่ามีเพื่อนๆมาร่วมแสดงด้วย
ใช่ในส่วนของมิวสิกวิดีโอนั้นก็จะมีดาราที่รับเชิญมาเล่นเนี่ยที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวเช่นเบนจามินนะครับ
<laughs> ครับ อ่า อ่าฮะ
น้ำแข็ง
อ่าฮะ
เอเน่แล้วก็คนสุดท้ายคือเฟรมนะครับซึ่งทั้งสี่คนนั้นล้วนเป็นอดีต
อ่า อืม
เอ เอฟ ทั้งหมดเลย
เออนะครับก็เป็นคนที่เราคุ้นเคยกันนี่เอง นะครับผมอ่านะครับผมแล้วนะครับในส่วนของการทำค่ายเพลงอุ้ยค่ายเลยนะค่ายเพลง
ใช่ครับ
<laughs> On the Rock
<laughs> ก็ เข้าใจครับไอ้คำว่า On the Rock เนี่ย
เออ
มันอาจจะเติบโตเป็นค่ายเพลงในอนาคตได้ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นหรอกเราแค่อยากจะมีชมรมเล็กๆที่เอาไว้ปล่อยของใช่ไหม
อืม นี่
กลุ่มเพื่อนๆที่สามารถทำงานได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์คือพูดง่ายๆว่าการทำเพลงของพวกเราหรือการทำเพลงของค่ายเราเนี่ยจะต้องมาจากตัวศิลปินอย่างน้อยเลยนะครับคือ
ครับ อืม อืม ครับ
ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นแนวทางของการที่ว่ากระตุ้นนะว่าคุณต้องทำก่อนใช่ไหมเราเราเราเหมือนเราชอบคนขยันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าคนนั้นขยันและอยากมีมีพลังมากพอที่จะออกเราก็จะช่วยกันทำช่วยกันเกลาให้งานนั้นออกมาได้จริงๆ
อืม อืม ครับ อ่า แล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่า On the Rock ฮะ
การที่ผมเอาคำว่า On the Rock มาต่อท้ายชื่อซันนี่เนี่ยหนึ่งว่าผมเป็นคนคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าเออเราอยากจะมีโปรเจกต์
อืม ครับ
On the Rock ขึ้นมา
อืม
สองคำว่า On the Rock มันมันตรงกับคำว่า
ครับ
ความอ่าความไม่ผสมผสานอะไรเลยมันดูเหมือนกับภาษาเครื่องดื่มมันคือการอ่ารินอ่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบไม่ผสมอะไรเลยถูกไหมครับ
แบบเพียวๆ
อ่านี่ก็
นะฮะ
ใช่นี่คือซันนี่แบบเพียวๆซันนี่แบบ On the Rock ให้ทุกคนฟังไม่ว่าจากนี้ไปเพลงจะเป็นแนวร็อกหรือจะเป็นร็อกผสมฮิปฮอปหรือจะเป็นแดนซ์เป็นอิเล็กทรอนิกส์มันคือมันคือซันนี่จากซันนี่ล้วนๆครับ
อืม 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 ฟังแล้วก็อยากจะยกขึ้นดื่มเลยทีเดียวนะ
เพลงผมทำให้อยากยกได้ที่โอเคนะ
อืม อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ช่วงบ่ายๆนะครับเสียงน่าจะมาแล้วล่ะ เราอยากจะได้ฟังเสียงนะครับในส่วนของเพลงนี้แบบสดๆได้ไหมฮะ สุดปลายฟ้านิดหนึ่ง
โอ้โห
ครับผม
สุดเลยนะฮะ
เอาแบบสุดๆเลยนะ
ผมก็ไม่รู้จะเป็น
กำลังจะยกขึ้นดื่ม
สุดเลยครับ
นะฮะ
เอาเป็นท่อนท่อนแรกๆแล้วกันนะถ้าเป็นท่อนฮุกนี้ตอนนี้ยังไม่ไหวยังไม่ได้วอร์ม
<laughs> ได้ฮะ ได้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 
ครับงั้นเดี๋ยวร้องตรงนี้เลยใช่ไหม
เชิญเลยฮะ
ครับ ฉันเองได้พบเจอ ที่รักเธอ รักของเธออยู่ที่ไหนฉันยังคงฝังใจ แต่เข้าใจ ก็รู้ว่ามันต้องเปลี่ยนไป แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
นี่ สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นเพลงที่โยกได้นะครับ แต่ก็มีความหมายแล้วก็คนฟังที่สามารถเก็บเอาไปคิดได้ด้วยนะครับ
ครับ
ให้อะไรกับเรา
ใช่ครับ
ด้วยเหมือนกันสำหรับเพลงเพลงนี้นะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำเพลงเรื่องของค่ายเล็กๆนะครับ ที่ต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนในอนาคตกับ On the Rock
ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับผมอ่าแต่ตอนนี้ให้ซันนี่ฝากผลงานครับผม
ครับผมก็ขอฝากเพลงสุดปลายฟ้านะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของใครหลายๆคนด้วยอาจจะยังไม่คุ้นนะครับว่าไอ้ค่าย On the Rock มันคือใครอะไรยังไงก็ติดตามแค่ Sunny On the Rock ไปก่อนก็ได้นะครับให้เพลงสุดปลายฟ้าเข้าไปเป็นหนึ่งในชีวิตคุณนะครับให้เอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรแล้วมาคอมเมนต์กันได้ YouTube นะครับหรือว่า สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของเพลงนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ iTunes นะครับหรือว่าจะไปฟังที่ JOOX ก็ได้นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆอย่าง Apple Music KKBox หรือว่า Deezer หรือว่า True Music นะครับก็มีให้ฟังแล้วก็ฟังได้ทุกช่องทุกช่องทางเลยส่วนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับถ้าอยากติดตามไม่ว่าจะเป็นชีวิตผมหรือว่าอัปเดตงานเพลงต่างๆนะครับถ้าเป็น
อืม ครับ
IG ก็ IG ก็คือ Sunny underscore on the rock หรือถ้าเป็นในช่องทางอื่นอย่าง Facebook YouTube หรือว่าจะเป็นแฟนเพจก็ตามผมใช้อยู่แค่สองชื่อไม่เกินนี้ Sunny on the Rock หรือไม่ก็ Sunny เสกรักแค่นี้เองครับ
นี่นะครับก็ฝากกันด้วยกันละกันสำหรับสุดปลายฟ้า Sunny on the Rock นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณซันนี่ด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะครับถึงรายละเอียดของซิงเกิลเพลงเพลงนี้นะครับก็หวังว่าโอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามาแบบสดๆนะครับก็จะได้เจอกันที่ขอนแก่นด้วยเนาะ
ท้าย ได้ครับ
อ่านะครับขอบคุณซันนี่ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณขอนแก่นแล้วก็ขอบคุณที่ต่อด้วยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเราจะนะครับผมให้ได้ฟังสุดปลายฟ้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ฉันเองได้พบเจอ ได้รักเธอ เพ้อถึงเธอว่าอยู่ที่ไหนฉันยังคงฝังใจ แต่เข้าใจ ก็รู้ว่ามันต้องเปลี่ยนไปก็วันนั้นที่เธอบอกกับฉันว่าเธอต้องตามความฝันที่เธอเคยวาดไว้ฉันเองก็มีเหมือนกันต้องวิ่งตามเหมือนกันไม่รู้ว่าต้องห่างกันไปอีกนานแค่ไหนและสุดท้ายฉันจะเชื่อเธอได้ไหม ถ้าฉันรอเธอเธอจะรอฉันอยู่ใช่ไหมที่ปลายทางสุดเส้นขอบฟ้าตรงที่หัวใจรอที่จะสัมผัสเข้าไปในร่างกายเปลี่ยนใจที่มีเป็นจุดหมายเพื่อพบกับรักแท้ ฉันยังคงเฝ้ารอ ยังวอนขอ จากฟ้าบันดาลไม่ว่าอยู่ที่ไหนให้เธอไม่รักใคร ฉันเชื่อใจ จากนี้ฉันจะไม่เปลี่ยนใจก็วันนั้นที่เธอบอกกับฉันว่าเธอต้องตามความฝันที่เธอเคยวาดไว้ฉันเองก็มีเหมือนกันต้องวิ่งตามเหมือนกันไม่รู้ว่าต้ ห่างกันไปอีกนานแค่ไหนและสุดท้ายฉันจะเชื่อเธอได้ไหม ถ้าฉันรอเธอเธอจะรอฉันอยู่ใช่ไหมที่ปลายทางสุดเส้นขอบฟ้าตรงที่หัวใจรอที่จะสัมผัสเข้าไปในร่างกายเปลี่ยนใจที่มีเป็นจุดหมายถ้าฉันรอเธอเธอจะรอฉันอยู่ใช่ไหมที่ปลายทางสุดเส้นขอบฟ้าตรงที่หัวใจรอที่จะสัมผัสเข้าไปในร่างกายเปลี่ยนใจที่มีเป็นจุดหมายเพื่อพบกับรักแท้ ถ้าฉันรอเธอเธอจะรอฉันอยู่ใช่ไหมที่ปลายทางสุดเส้นขอบฟ้าตรงที่หัวใจ รอที่จะสัมผัสเข้าไปในร่างกายเปลี่ยนใจที่มีเป็นจุดหมายถ้าฉันรอเธอเธอจะรอฉันอยู่ใช่ไหมที่ปลายทางสุดเส้นขอบฟ้าตรงที่หัวใจรอที่จะสัมผัสเข้าไปในร่างกายเปลี่ยนใจที่มีเป็นจุดหมายเพื่อพบกับรักแท้